สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลงประตูผีสามนะครับ แล้วปืนที่จะเอามาใช้ก็จะเป็นปืน Overlord Hero นะครับ ผมเห็นมันแจกฟรีในกล่องจดหมายผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ก็มีทั้งปืนแล้วก็ขวานเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวฮีโร่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เปิดเกมมานะครับก็ได้ประตูนี้เลยนะครับ ช้าแน่ๆนะครับ แล้ว skin ตัวนี้มันมีดียังไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น skin ของมันแหละนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อเป็น Overlord Hero เนาะลองคลิกขวาดูชาร์จไวไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อันแรกอะที่มันมาชื่ออะไรวะ Overlord p e l a t ปะวะ มันชาร์จไวเท่านี้เปล่านะครับ เราลองดูแล้วกัน คลิกขวาชาร์จนะครับ ก็แรงใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แรงมากหรอก มันเก่าแล้วนะครับ แล้วคือวัวพวกนี้ก็ต้องมาจูงอีกนะครับ ทำไมไม่แตกวะ ต้องสองครั้งเลยเหรอ ชาร์จปล่อยสองครั้งถึงจะตาย เดี๋ยวมอน เดี๋ยวลองเอาปืนยิงดิ อ๋อ รู้สึกว่าอันนี้ยิงแล้วไม่มีแรงดีดนะครับ ดูดิ เป้านิ่งเลยนะครับ แล้วก็กระสุนแม็กซ์สำรองที่ไม่จำกัดนะครับผม โอเค ก็ในโหมด P พี วี อี เนี่ย ไม่มีแรงดีดอะไรเลยนะครับ ดูดิ เป้านิ่ง เออ แจ๋ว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 เลย ถ้าเกิดเป็นอันแรกที่มันมาคือมันมีแรงดีดนะครับ แต่ว่า xshot เดี๋ยวนี้พวกปืนอาวุธใหม่ๆอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น skin หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ในโหมด พี วี อี มันไม่มีแรงดีดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็ดีแล้ว เพราะว่าในโหมด พี วี อี ปืนพวกเนี้ยมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ ไอ้พวกนี้ชาร์จแล้วก็ปล่อยไปเลย รัศมีก็งั้นๆอ่ะ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับ ใครจูงวัว เพื่อนเราโอเค ยิงไปเลย มีพวกทหารรับจ้างก็เหมือนมีคนในห้องเพิ่มอ่ะ แต่ว่าปืนแม่งกากไปหน่อย อันไหนของ อันไหนของผมวะ อันนี้ของผมใช้ปืนสไนนะครับ สไนกากๆโอ้ยแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงแล้วนะ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเรามัน ของเขามันนี่อะไรวะ มันวิ่งไวกว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเราวะ เออไวกว่านี่ว่า ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยเรานี่คือโคตรช้า ดูจีนดิ จีนแม่งไปไวชิบหายเลย ข้างบนเกิดแล้วยิงดิ รออะไรอ่ะ เป้านิ่งจัดเลยครับผมเนี่ย ยิงจากบนเขายังโดนนะดูดิ เรียบร้อย หมดยัง แตกไป หมดยังวะ ข้างบนเหลืออีก ยิงดิรออะไรอ่ะ โอ้โห สุดยอดวะ แม่งไปโคตรไวอ่ะ ไปมาอีกแล้ว ชาร์จชาร์จชาร์จเต็มหลอดดิ ปล่อย อ้าวแตก แตกไปดิ ก็คือผม login เข้ามาเห็นปืนนี้มันแจกฟรีในกล่องจดหมายนะครับ แจกประมาณเจ็ดวันก็เลยเออมาเล่นนะครับ ก็ดีแล้วที่มันแจกฟรีนะครับ ไม่ต้องเติมนะครับ ไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ login ก็แม่งก็แจกแล้วอ่ะ เออ อันนี้ประตูสีอะไร สีอะไรวะ สีเขียว เออ ได้แต่ง่ายๆเว้ย ดีเลย อันนี้ผมสร้างเป็นระดับยากนะครับ บอกไว้ก่อน เข้าประตูไปเลย ไอ้ด่านพวกนี้มันง่ายๆนะครับ ไม่ไม่กินเวลานะครับ สบายๆเลย มา เดี๋ยวชาร์จให้เต็มหลอดเลยครับผม พลังโจมตีคูณสิบห้า เอ้าเพิ่งสังเกตเนี่ยว่าคูณสิบห้าแล้วนะครับ คลิกซ้ายก็ฟันเหมือนเดิมเลยนะครับ มีสองจังหวะ ไม่ได้ฟันเร็วมากกว่าเดิมนะครับ ผมไม่รู้นะว่าคลิกขวาชาร์จมันไวกว่าอันปกติหรือเปล่านะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ เอาเลย แต่ไป เออ แล้วคือ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเซิร์ฟเวอร์จีนมันอัปเดตปืนลูกซองคู่เว้ย มันเป็นลายไฟผมอยากได้มากเลย ไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหน ถ้าได้มานี้นะ ยิงมัมมี่มันเลยนะครับ พี วี อี ก็ดีแต่ว่าเอาไปยิงมัมมี่ดีกว่า แม่งโคตรแรงนะครับปืนนั้นนะ ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่ม xshot สองพันยี่สิบสาม ก็น่าจะเห็นเห็นเห็นบ้างแล้วแหละ เพราะว่ามันมีคนโพสต์อัปเดตไงว่าเออเซิร์ฟเวอร์จีมันอัพอะไรมาบ้างนะครับ โอ้โห มีดก็แรงกันเนี่ย แต่พอมาเจอปืนก็แรงเหมือนกัน ยิงเลยแล้วกันอยู่ไกลนะครับ โอ้โห แตกครับ นัดละสามร้อยห้าสิบสองเหรอ ใช่ปะ แล้วเหมือนมีติดคีของมันด้วย หรือเปล่าเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมลองดู อ่ะ เฮ้ยแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเลยโคตรแรง อะไรครับเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเลยเหรอ เออ ไกลๆก็ปืนยิงเอาละกัน พอดีว่า ปืนแม่งไม่มีแรงดีดอะไรเลย นิ่งมาก แล้วเพื่อนเราทำอะไรของเราวะนะ ไม่ใช่เพื่อนทำอะไรของเพื่อนไม่ใช่ทำอะไรของเราดิ มา นี่ก็เป็น เวฟที่ห้าแล้ว อยู่ไหนกันเนี่ย ข้างล่างตรงนี้ ก็ตามไปดิ แตกไป ปึ๊บกระโดดปล่อย เรียบร้อย เอ้า ไม่โดนเฉย ช่างแม่งกัน นี่ แตก ข้างบนอีก ปึ๊บ สอง โอ้โห เกือบตาย ไม่เป็นไรครับ ปืนยิงเลย แตก โอเค เวฟที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวพอหมดเวฟที่หก ไอ้บอสตัวนี้มันจะลุกขึ้นยืนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนผมเนี่ยยิงแม่งนะครับ อะไรวะ ไม่ตายละพี่ แตก ไปนู้นกันหมดเลย ยิงเลยครับผม ระยะไกล เพื่อนเราแม่งไม่ทำอะไรเลย ดูดิ เหมือนมันยืนเฉยๆอะ มารอบนี้รอบบอสครับ ยิงเข้าไหร่ เก้าร้อยนะครับ ดูปืนผมนี่ ปืนผมทำ damage ทางนั้นเลย ก็แรงอ่ะ อันนี้มันเป็น skin ป่ะ หรือว่ามันทำปืนแยกรุ่นออกมาเลย ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ดูตอนอยู่ในโกดังเนาะ มา ยิงบอสเลยครับผม เลือดไหลเป็นน้ำป่ะ โอ้ยเลือดเลือดก็ไหลเป็นน้ำอยู่นะ เอ้ยใช้ได้อยู่ แต่ถ้าให้ดีนะ ขอกระสุนหน้าไม่จำกัดได้ได้ป่ะ ยิงเลยครับ นัดละเก้าร้อย เก้าร้อยเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อย สองพัน นี้น่าจะเป็นของสัตว์เลี้ยงนะครับ มีสองร้อยโผล่มาด้วย ตอนนี้บอสเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ ผมถอยก่อน ถอยก่อนเลย เป้านิ่งจัดเลย ดีละ ทุกคนจะได้ดูแบบว่าไม่มึนหัวนะครับ ยิงรัว เอ้า นึกว่าจะเก็บโดนไอเทมรองเท้าชิบหาย มีระเบิดน้ำแข็งวะเนี่ย ระเบิดอะไรวะเนี่ย โยนไปดิ damage สองพันสี่ ติด bug เหรอเนี่ย ยิงแรงจัดเลย ยิงแรงจนบอสแบบเปลี่ยนร่างครับ แล้วเพื่อนใช้ปืนอะไร อ้าว ปืนเดียวกันเลย น่าจะแจกฟรีให้เล่นทั้งเซิร์ฟแหละนะครับ แต่ว่าทำไมทหารรับจ้างเพื่อนมันปืนมันดูดีกว่าเราวะ แล้วพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยิน พูดอะไรของเขาวะ คนไทยเปล่า <laughs> เจอเขาเปิดไมค์พูดไม่ได้ยินก็นึกว่าคนไทยหมดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ได้ยิน เซิร์ฟจีนแม่งชอบเป็นอย่างนี้แหละ ก็อยู่เซิร์ฟเดียวกันนี่หว่า มันก็ไม่น่าจะแยกเสียงปะวะ แต่ตอนนี้คือบอสใกล้ตายแล้วครับ โอ้ไวมากไวมาก ใกล้แตกแล้วครับใกล้ใกล้แล้ว ยิง แตกดิ เออ แตกไปนะครับ แล้วผมก็ได้อีกแล้วนะครับ สุดยอด แล้วตอนนี้คือตัวผมติด bug อะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่วยที ช่วยที แต่ว่าถ้าติด cutscene คือมันจะมีแรงดีดนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในห้องอย่างเงี้ย ไม่มีแรงดีดนะครับ เวลายิง เดี๋ยวพามาดูปืนดีกว่านะครับ ปืนอยู่หน้าสุดท้ายนะครับ โอเค คุณสมบัติอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยมันเป็น skin นะครับ มีกี่ skin แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น skin ที่สามนะครับ โอเค อันนี้ skin ที่สาม อันนี้ skin ที่สอง skin ที่หนึ่ง อันนี้อันแรกเลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันมี skin ตัวนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะมีนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเห็นว่ะ เนี่ยครับ มันมาทั้งปืนลูกซองลูกตุ้มนะครับ แล้วก็มีมีดด้วยนะครับ โอ้ แสงมันจ้าซะเหลือเกินนะครับ แสงสว่างจัด มันเป็นแบบลูกตุ้มใสอะแล้วปืนนะปืนลูกซองอะเหมือนกันปะโอ้แต่สีมันแป๊ดเกินว่ะ ดูดิ โคตรเท่อะดูดิ มีไฟรอบข้างด้วยนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วลองเข้าห้องมา test ดูนะครับ โอ้โห แม่งเอฟเฟกต์เยอะจัดเลย คลิกซ้ายยิงดู อันนี้ในโหมด พี วี พี ถ้า พี วี อี น่าจะแรงกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าไปยิงมัมมี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มัมมี่แตกยับมาบอกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอมีก่อนนะ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นยิงมัมมี่ให้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ